อุ้ยตัวใหญ่อู้เห็นแล้ว
มีอาการอยู่อุ้ย
เห็นตัวเลยตัวนี้
อ่ะ โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยสวย
โอ้ยังบ่ทันตายพี่น้องเบิ่งสู้กับมันก่อน
อุ้ยขนาดเลยวะ
เต็มเต็มข้อบ่ เต็มบ่ เต็มบ่
เดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยละโอ้ย
โอ้เต็มข้อ นี่ครับเบิ่งเด้อทีนี้ ยามเว้นครับยามเว้น
ขอลึกด้วย
ยามเว้นปลาไหลก็กิน บ่แม่นกินแต่ยามกลางคืน เช็คเบิ่งล่ะแม่นบ่ล่ะกูเช็คเบิ่งแล้วยังว่าเขาเสือกกู ของแท้ครับของแท้ครับโอ้
นะ
บ่ได้หมูไม่ได้หมู
มา
ของแท้จริงๆ
เดี๋ยวจะถ่ายงานเนี่ยเอาถือถือเอาไป เออนี่พ่อถ่ายเบอร์นะ
อ่ะ
นี่ครับใส่ถุงเลย
เออเอาใส่ถุงกันเออบืดบืดบืด
เข้าไปละเข้าไป
ต่อไป
เข้าไปนี่คือจอมยุทธ
ฮะแน่
เจ้า เอาไปเอาไปเลยจับไปเลย
เอา
ไปเลย
อืม เอา
เอาถุงมาเบิ้ง
เข้าถุงครับเข้าถุงเข้าถุง เนี่ยเข้าไว้แล้วเรียบร้อย
คือจอมยุทธ
จอมยุทธบัวขาว
สตาร์ทตัวไป
ของแท้
มันจะที่ทางบอกอุ้ยหมาเลยลูกหลานนี่เอาอีกหลายเลยเดี๋ยว
อ๋อเออเออ เออ
รอบ
นี่รอบแรกครับรอบแรกรอบเดียว
รอบแรกพ่อ ใส่รอบเดียวพ่อกลับบ้าน เขาบอกว่าได้หยุดเขาออกมา
เห็นบ่กูบอกว่ากูเช็คเบิ่งแล้วของอ่ะ อ้าวนี่รับนี่แล้วนี่
คือมีอาการนะคือนี่ เปิดมัน
ได้ยินเสียงมันตดพร้อมเนาะปุ๊ดโดด
เปิดมันกิ้ง
ฮะ
เออหูมัดบ่ได้มีมีว่า เห็นบ่ใส่ลายบ่ลาย
อ้าว
สุดยอด
ถ้ามันดึงตึงนั่นแม่นโดดมีอาการโดดอ่ะ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ ใส่เดียวกันบ่อยู่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่
โอ้ตายเลย
โอ้อยู่พี่น้องอยู่แต่ว่า
หน่อยกลัว
หน่อยก็วันหันนี่วะโอ้งามอยู่ ยาวเนาะปลาไหลเนาะ อืม ปลาไหลมีแต่ซ้ำเขียนเหรอ เออโอ้ของแท้
มา คนหมัน ใส่หมัน
มายามเว้นครับมายามเว้นออกกาแล้วก็มาเลยนี่ครับ ใจมันหักนะใจมันหักก็เลยมาเบิ่ง สองคนสู้ตาย
หน่อยมา พูดถึงกลางคืนนี่เฮ้ยตัวนึง กลางคืนนี่กินขนาดเลยตัวใหญ่นี่
เนาะ
ไหนนี่
สองคนเขาก็มา มาหาแต่มาหลายคนก็ได้ใจมันหัก
ไป
ใจมันรัก
มันบ่ ไปใช้คนที่
ไป ไป ไปอีก
นี่ไปดูมั้ยรู้สึก
ไป
ไปข้างหน้าปะ
เบิ่งเบิ่งพาไปเบิ่ง เอาบ่ดึงไว้ตัวนี้ มันมีอาการนะ
ถึงแล้วเลยไปเบิ่งไปอยู่คนเดียว คือของคนไทยนี่นะ
อืม มีอาการอยู่ตัวนี้แต่ว่า ตายแล้ว
เห็นหรือเปล่า
เห็นหอดโต
ไปครับเบิ่งเบิ่ง
นี่ครับพี่น้องมันอยู่จังสี่มันตาย เห็นปะ อืมขึ้นมาตายเลย ตัวว่าใหญ่หรอก ก็ได้พัดอยู่ซ้ำเลย เอา
เห็นไหมสุด
ฮะ
ไหน
ยังว่าให้
โอ้ตัวหน่อย
อืม
กูงามอยู่มันจ้อย
อืม
มันถึกแดดเผามัน
อืม
<coughs>
<laughs>
นี่มันจอย
มันมัน ความงามนะปะไร ที่ตลาดโลละ สามร้อยนะครับตลาดโลละสามร้อย
นะ คุณหวาน
<laughs> กูไปถามเบิ่งเนาะโอ้ปลาไหลโลจะแบบสามร้อย
อ๋อเสียตังค์
สามร้อยห้าสิบแม่งเอ้ยวะ <laughs> เมียวะไปหาถามเขาสุถีบเลย ไป
เราไปคุณเลย
บ่เอาไปอีก
โอ้ ไปขนาด
ไป พาไปเบิ่ง โอ้มันใส่ห่างซะบ่เขา
แล้วก็คู่ห้าไฟมันข้าว
หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายต้องตัวใหญ่เขาบอกว่า
หมายไหมก็ต้องเที่ยว
เอ้าเอ้า เอ้า บ่อยู่บ่อยู่ดึงมาแล้ว
เห็นหรือเปล่า
บ่อยู่บ่อยู่ เบิดแล้วบ่
ขวดไปพูดพูดเอาไปพูดเลยแหละ
บ่
เนี่ยบรรณาที่มันถืออยู่ได้คู่
นี่ว่าหลังที่ถ่ายขอดดินขอดหญ้าไว้เนาะ
เอาอย่างที่ใช่เลย
โอ้บ่อยู่เว้ย บ่กินแหมบ่กิน ไป
อันนั้น
มันแม่นยามเว้นนี่ โอ้ยามมันคืนนี่ หายากเลยนี่ ถ้าอยู่เป็นคลองเนาะ
ครับอันนี้นะ
ตรงยางมันเป็นคลองเนาะ
เออข่อยก็วางแผนไว้เนาะ ใช้เป็นแถวไปเนาะข้อมัน
ตัวนี้คือดึงอิหยังดึงไปกินวะ ดึงบ่ดึง บ่ดึงเว้ยเบิด
ป๊อปก็ได้
เบิดแล้วบ่
ขายไปมันคือ มีอยู่ พุทธนี่แหละออกไปขุดเลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนยามเบิ่งก่อนนี่ โอ้ตึงอยู่ตึงอยู่มีผลงานอยู่ค้ำเบิ่งแล้ว
อยู่สิได้เห็นบ่ปานใดใช้
อืม เอามือไปจับเบิ่งนี่เสือกมันตึงเลยยาวไอ้แดด จะได้กันนี่อ่ะกูว่า
นี่วะ
อืม มันบ่
อืม ไป
อืม
ย่างไป
ดึงยาว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มือกล่องไอ้พวกเป็นมือกล่อง
ท่าระบาด
ตายแล้ว
โอ้ยบุกไตฝาก
ถึกแล้วถึกมือ
ดึงมันมาเลยเอา
อ๋อถึกมือมันหันนี่
บ่อยู่
บ่อยู่
ไม่หลุดว่ะ
หยุดจนได้ ได้หรือบ่
วางมัน
ดูดูดูครับดู มีอาการอยู่ตัวนี้ โฟม ตึงเลย ตึงตึงเลยแต่ว่าจะอยู่ก็อยู่ เบิ่ง
เก็บเป็ดก่อน
เอา
ทางไหน ทางไหน
ไปจังไดมาจังได
อู้ตกใจ
เอา เอา
ตัวใหญ่เว้ย
ตกกระจายโอ้ใส่งามอีกแล้ว โอ้หายคือหัวใหญ่ เบิ่ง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 
คนหมาน่ะพี่น้อง
ปูน
เนี่ย
ตามแขน เอ้าตัวนี้เลย
หืม
<laughs> นี่
มา
เอา
จ้า
<laughs> ไป จมเลยเนาะโฟมเนาะ คือกูว่าจมมันจมท้องแฉเลย เบิดแค่นี้บ่
ดึงมั้ย
เออ
ว่าไอ้เจ้าเก็บนะครับ
ฮะ บ้างเลยเนาะ